สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าต้นคิด
อาจารย์ครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจปรากฏการณ์การกระเจิงของแสงตอนพระอาทิตย์ขึ้นหรือตก ท้องฟ้าเป็นสีแดงได้ยังไงล่ะครับ
ถ้างั้นต้นคิดลองดูการสาธิตการทดลองเกี่ยวกับปรากฏการณ์การกระเจิงของแสงนี่สิจ๊ะ เราให้อ่างพลาสติกใส่น้ำผสมกับน้ำนม สมมุติว่าแทนบรรยากาศของโลก และนี่คือแสงจากดวงอาทิตย์ เมื่อส่องไฟฉายไปที่อ่างพลาสติก เราจะเห็นแสงสีแดงที่ข้างอ่างฝั่งตรงข้ามกับไฟฉาย ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเดียวกับที่เราเห็นดวงอาทิตย์ตอนกำลังขึ้นหรือจวนจะตกนั่นเองจ้า
เอ๊ะ แล้วเวลากลางวันที่มองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เทียบได้กับการมองที่อ่างพลาสติกตรงด้านไหนนะ ส่งความคิดเห็นเข้ามา ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี